รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านพบกันเช่นเคยนะคะบ่ายโมงตรงค่ะทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ วันนี้เรายังอยู่กับพิธีกรชายคนเดิมแต่หน้ามาแต่หน้าใหม่เฉยๆนะคะ พี่ก๊อฟเบญจพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีที่สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีครับไปเลยไปเลยไปเลย ตรงไหนอ่ะ
ว่าละ
เฮ้ยไม่มีคนเดินตั๋วอะไรอย่างเงี้ยวะ
คราวที่แล้วบอกว่าจะไปดูหนังนี่เข้าใจว่าจะไปโรงหนังใช่ไหมหอบป๊อปคอร์นมาเลยพี่ด้าก็แบบนี้เลยคราวที่แล้วก็นึกว่าจะไปโรงหนังหอบป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นมาอะไร
มาแล้วดีใจมากที่มาคุยยกบ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีป๊อปคอร์นมาทำไมอ่ะ
อ้าวก็วันนี้ที่บอกว่าที่จะชวนมาดูหนังดูซีรีส์ไง
เราอะอะไร
ทำไมอ่ะ
ที่นี่เขามีโรงหนังจริงๆบ้าบอไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นี่เราอยู่บ้านคนนะ อ้าวบ้านคนมีโรงหนังได้เหรอ
มีโรงหนังดิ
โอ้โห
โอ้ยหนังที่ฉายนะอย่าให้พูดเลย
หรอเช่นเอ่อแม่นาคเรือนแพแผลเก่าพวกนี้ใช่ป่ะ
เนี่ยบ่งบอกอายุนะเราเนี่ยนะ
อะไรจำเขามาอีกทีหนึ่ง
หนังเขาเป็นหนังพิเศษทั้งนั้นเลย
หนังพิเศษเหรอ
เป็นแบบ ลุง คนแก่หลอกนักเรียนหลอกนักเรียน
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละหนังอะไรเนี่ยหนังอะไรเนี่ยอย่างนี้ต้องใช้ป๊อปคอร์นเหรอ
มึงต้องใช้สิเอาไว้เพลินเพลิน
ทำไมอ่ะ พี่ก๊อฟ นี่นี่เราอยู่บ้านคนนะเดี๋ยวคนดูสับสนนะเอางี้เลยทิปถามคำเดียวแบบจริงจังซีเรียสเลยนะเป็นหนังหมูหรือว่าหนังไก่กรอบไหมอร่อยหรือเปล่า
เขามีโรงหนัง เอาจริงบางทีอยากพาผ่าสมอง
<laughs> จริงเหรอถือว่าตัวเองอะหน้าตาดีโอปป้าแล้วก็ให้เราผ่าสมองเหรอ
ไป ไป
หมอคนนี้เขารับผ่าสมองด้วยหรือเปล่าอะ พี่กอบนี่จะพาไปดูหนังจริงใช่ไหม
ไปดูหนังดิ มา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 โอ้โห
อุ้ย
สุดยอดไปไงหมอกำลังเล่นเปียโนต้อนรับเราสวัสดีครับ
โอ้
หมอสอง
หมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วบอกเลยนะว่าหมอเนี่ยนะเป็นคนที่เล่นเปียโนเก่งมากเปียโนเก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยผีหลอก
ทำไมหมอลุกออกมาแล้วมันยังเล่นอยู่ได้เองอ่ะเปียโนผีสิง
อ๋อใช่ <laughs> อันนี้ก็เป็นเปียโนที่มันเล่นเองได้นะครับเอาจริงๆก็คือผมเล่นเปียโนไม่เป็นแต่ว่าพอดีว่าโถงเนี่ยมันเป็นโถงที่กว้างสวยเป็นโถงบ้านที่เราอยากจะมีเปียโนมีเครื่องดนตรีสักตัวหนึ่งนะฮะมาตั้งตรงนี้
โห อ่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก๊อฟขึ้นมาก่อนเขาติดยันไว้แล้ว
<laughs> ฮะ
รับรองเขาจะไม่ออกมาอาละวาดอุ้ย
ฉันจะดูว่ามีใคร
ใช่ครับ
แต่แบบว่ามันก็ดูแบบว่านะบรรยากาศมันเข้าอ่ะมันต้องมีอ่ะ
ครับ ใช
ได้เลยได้เลย
เพราะถ้าเกิดเราจะเอาซอด้วงซออู้มาตั้งมันอาจจะไม่ได้เข้ากับบรรยากาศ
่ มันก็ไม่แมทช์ใช่ก็ไม่ได้
เนี่ยคุณดูบรรยากาศห้องอันนี้ระนาดระนาดไว้ตรงไหน
ครับ
ไม่ใช่
ระนาด
นั่นน่าเลยล่ะเออ
นี่สวยมากเลยนะ
ฮะ
นี่คือพื้นที่ที่เป็นบ้านที่คุณหมออยู่ใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็คืออ่าพอเราขึ้นมาชั้นสี่เนี่ยอ่าชั้นสี่ชั้นห้าจะเป็นโซนบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นบ้านจริงๆ มันจะไม่เหมือนตึกอย่าง
เหมือนคอนโดด้วยเนาะมีแบบห่ลายอารมณ์มากเลยอ่ะ
ใช ใช่ใช่หลายอารมณ์นะฮะแล้วก็เปียโนนี่เราก็เอามาตั้งเป็น prop แต่จริงๆคือมันเปิดให้เล่นเองได้แล้วก็ไว้เปิดฟัง
เอ
ใช
เอาง่ายๆเหมือนเอา
อ
่ใช่
ไว้ไว้แทนฟังเพลงอะไรอย่างนี้
อ่าใช้ฟังเพลงก็ได้ครับใช่
อืม คือซื้อวิทยุมันธรรมดาไปซื้อเปียโนไว้เล่นเพลงไว้เล่นเพลง
อ่า <laughs> เฮ้ยจริงๆเนี่ยผมเล่นดีเจ
ไม่ได้
เล่นดีเจ
หมอเล่นดีเจหมอเล่นดีเจด้วยนี่ใจหายว้าไปนะ
ไม่ใช่ครับ เล่นดีเจที่เป็นเครื่อง
เออใจหายว้า
คนละอย่างคนละอย่างคนละอย่างกับเรา
เออ
ใจหายว้าเลยเออเออเออ
อ่า
เออ
ไอ้โหนี่ทำไมแชนเดอเลียนี่มันใหญ่อย่าง
ครับ
โอ
เงี้ย
ครับก็โถงนี้นะฮะมันเป็นโถงที่สูงเนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเรามีห้องหนึ่งห้องที่มันแต่งสวยนะถ้ามี
้ อืม
chandelier ปุ๊บมันจะจบเลยมันจะจบนะฮะ
อื ม
อันนี้อันนี้สั่งเมืองไทย
ฮะ
เออ
ไหมอันนี้
อันนี้ก็สั่งเมืองนอกมาครับ
อ๋อเมืองนอก
โอ้
ใช่
เหมือนกัน
อันนั้นก็สวยนะอันนั้นก็สวยมากอ่ะ
ครับ ครับ อันนี้เป็นโซนทานข้าว
เดินไปดูไหมเดินไปดูไหม
เออไปดูไหม
ไปดูโซนทานข้าวนะฮะ chandelier ตัวนี้ก็มันก็จะ
ค่ะสวยมาก
match กับโซนนี้
อืม
อา
นะฮะเพราะโต๊ะเราจะออก่เป็นโทนสีดำสี
สีดำ
ครับ
เทานะฮะมันก็จะมีคริสตัลที่มี
เออ
สีดำสีเทาอ่าอยู่ด้วยนะฮะมันก็จะ
สวย
match กัน
อันนี้สวยมาก
สวยจริงสวย
ครับ
สวยมาก
จริง
นี่
คุ้มค่า
ไหน
ก็โซนโซนทานข้าวแล้วเราก็มีครัวฝรั่งนะ
ราคา
อ๋อนี่มีครัวฝรั่งได้ทำไหมได้ใช้ทำไหมคะ
ครัวฝรั่งเป็นตรงนี้ใช่ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ครับก็คือเราทำเป็นเหมือน
ค่ะ <laughs>
prop ไว้เฉยๆ
โหหมอมีมีแค่ครัวฝรั่งทำเป็นคุยนี่ทีมงานผมมีผัวมีผัวฝรั่ง
ฮะ <laughs>
เฮ้ยมาโชว์ตัวหน่อยนะไอ้นี่มีผัว
อ่า
คนละอย่าง
ฝรั่งฮะ เอาเราก็ต้องมาแข่งกับคุณหมอดิ
อันนี้มันจะเนี่ยฮะมันจะ
เออ
นี่นี่นี่ดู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 
ปิดเปิดได้
เออ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นอันที่ผมชอบมากฮะ
โอ้เจ๋งอะเจ๋งอะ
มันก็เป็นที่เปิดขึ้นเปิดลงไว้ใส่พวกแก้วอะไรพวก
เออ
สวย
ไหนดู
นี้ครับ
สวยสวย
สิ
ครับนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมพาขึ้นบันไดนะครับไปชั้นบนตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่
ครับ
อืมอ๋อเหรอมีขึ้นไปอีก
เรากำลังจะไปชั้นห้ากันเดี๋ยวเราเราขึ้นไปชั้นบน
โอ้นี่อันอันที่เป็นเหมือนเป็นรูปดวงอาทิตย์สวยนะ
ครับ อันนี้มันเป็น prop ครับเป็นของดีไซเนอร์อิตาลีนะฮะซึ่งเขาดี้ไซน์มาไม่กี่ชิ้นในโลกนะฮะแล้วก็
โอ โอ
โอ้โห
ซื้อมา
้
ไว้นะมันก็เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนั่นเอง
โอ
เออแล้ว
้
ใช่
โทษทีนะคะอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเออแพรเทคที่กาญจนบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซะเห็นภาพเลย
จะได้แบบรู้สึกแบบ
เออจริงจริง
ใช่ก็ตอนนั้นผมไปแพรเทคที่กาญจนบุรีไม่ใช่
โอ้ ย
ผมพูดเล่น
หมอก็ไปเคิมตาม
เอาเลย
หมอฮะอันอันนี้
ฮะฮะ
เปิดขวดเท่าไหร่นี่เนี่ย
<laughs> เปิดเมมแล้ว
โอ๊ย
ไปกันใหญ่
เออ
ก็ผมชอบ
ทำไมทำไมต้องมีสีสีอย่างเงี้ย
คือจริงๆเนี่ยมันไม่มันเป็นสีอื่นก็ได้เราสามารถ control ด้วยรีโมทเป็นสีนวลสีเหืลืองสีแดงมันทำให้มันมีการเคลื่อนไหวทำให้ดูมีสีสันมากขึ้นใช่
อ ม เอาแล้วไหนตรงไหนที่บอกจะพาไปเที่ยวทั่วโลก
นี่ครับนะตามมาเลยครับ
เหรอคะ
เกาหลี
คืออะไรครับ
ไอ้นี่ก็โอ๊ย